สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะหม่ามี้กับน้องเอย่าก็จะมาเปิดกล่อง Sylvanian Family นะคะ
แฟมิลี่ค่ะ
ตัวนี้สั่งมาจากออนไลน์นะคะช็อปออนไลน์ เดี๋ยวจะมาเปิดกล่องดูนะคะ
Shopee
ว่าเป็นยังไงบ้าง มีอุปกรณ์อะไรบ้างเอามาเริ่มแกะกล่องกันเลยค่ะ
ค่ะ
เลยนะ แกะเลยค่ะ
มันแกะ
แกะยากเหมือนกันนะ แพ็คมันแน่น
ใช่เขาแพ็คแน่นมาก
อันนี้มากล่องใหญ่มาก เขาแพ็คมันแน่นมาก โอ้ ตรงนี้เดี๋ยวแกะนี้ก่อนนะคะ เอามือออก
นี่ค่ะ
โอเค แกะเลยค่ะ อ่ะ ตรงนี้อีก
ตรงนี้ยังมีอยู่นะคะ มันเขาติดเทปเยอะมากเลยค่ะ
อืม โอเค
ทีนี้ก็จะมีแบบนี้นะคะ
โอ้โห
มีเป็นแบบคู่มือ
ต้องมารีวิวการต่อ
มี เราต้องมาต่อด้วยนะคะ
เป็นคู่มือของมันเลย
ใช่ แล้วก็มีถึงยี่สิบสาม
โอ้ งานใหญ่เลยนะคะ
คุยต่อยากเหมือนกันนะเนี่ย
ต่อยากเลย เดี๋ยวมาดูสิคะว่า
แล้วก็โหเป็นกล่องแบบ
แกะออกมามีอะไรบ้าง
ไหน
โอ
โห้
my god แป๊บหนึ่งนะคะ
ยเป็นกล่อง แล้วก็มี
โอ้ อืม เป็นไอเทมเลยนะคะ
โอ้
โอ้โห อ่ะ ไอเทมนี้
กล่องก็จะบอกว่ามีอะไรกี่ชิ้นอยู่
ใช่
ด้านข้าง
อืม อันนี้เป็นพวก accessory ของเขา นี่เป็นตัวตุ๊กตาของเขาที่เขาแถมมานะคะ
อ่าใช่ เขาจะแถมมาสองตัวนะคะ มีมีแบบเป็นผู้หญิงกับผู้ชายค่ะ
ตัวที่เป็น อ่า เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องแรกเลยค่ะ
แล้วก็มีไฟ
น้องย่า เรามาเริ่มต่อกันนะคะ โอ้โห เป็นชิ้นๆ เป็นอันต่อยากเลยค่ะ
ใช่
อ่ะ
กล่องแรกนะคะ ก็จะมีเป็นบ้านค่ะ
ก็จะมีเป็นบ้านแล้วก็มีเป็นหน้าต่าง
เป็นตัวบ้านกับตัว เอ่อ
ตัวพื้นบ้านพื้นบ้าน
พื้นบ้านนะคะ พื้นบ้านค่ะ โอ้ เยอะแยะเลยนะคะ
ใช่ อันนี้น่าจะพับได้นะ
เนี่ยค่ะโอเค
เก็บได้
เดี๋ยวมาดูกล่องที่สองกันนะคะ นี่ของกล่องแรก
ค่ะ
อันนี้กล่องแรกวางตรงนี้นะคะ เอากล่องลงไป มาดูกล่องที่สองนะคะ ไอเทมที่สองคือ โอ้โห เป็นบ้าน เป็นช่วงของหลังคาค่ะ หลังคา หลังคาบ้าน
ใช่ เป็นหลังคาแบบนี
ที่จะเกาะประกอบกัน้เป็น
มาต่อกันแล้วอันนี้ก็จะเป็นหลังคาแบบนี้นะคะ
เซตกัน อืม อันนี้เก็บลงกล่องที่สองก่อน
อันนี้ก็จะเป็น
จะได้ไม่สับสน
ห่อของ
ค่ะ
เป็นบันไดนะคะ
โอเค อ่ะ
ต่อไปดูมาดูกล่องที่สามกันเลยค่ะ
กล่องที่สามนะคะ
นี่ค่ะ มีอะไรบ้าง
กล่องที่สามจะเป็นตัว น่าจะเป็นตรงผนังบ้านหลังเล็กนะคะ เป็นสี
อืมน่าจะใช่นะ
สีครีมตามชิ้นส่วนตรงนี้ เราอย่าเพิ่งไปรวมกันนะคะ เราแยกเป็นกล่องที่สามก่อนนะคะ
อันนี้กล่องสาม อันนี้กล่องหนึ่ง อันนี้กล่องสอง
ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาต่อค่อยๆต่อกันตามคู่มือที่เขาให้มา แล้วจะมาอัปเดตเพื่อนๆตอนต่อเสร็จนะคะ
ค่ะ
อ่านี่เราก็ต่อมา
อ่า ตอนนี้เราก็อยู่ขั้นตอนที่ห้าแล้วนะคะ
สักระยะหนึ่งแล้วนะคะเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง
ใช่อยู่ขั้นตอนที่ห้าแล้ว
ไอ้ในกล่องเนี่ยมันเป็นสีน้ำตาล แต่ในความเป็นจริงอ่ะมันคือสีครีมเหมือนกันทั้งหลังนะคะ ไม่ใช่สีน้ำตาล
ใช่ค่ะแต่ว่าคู่มือมันบอกว่าเป็นสีน้ำตาล แต่ว่าตรงหน้ากล่องมันเป็นสีครีม อันนี้ก็เป็นสีครีม
อ๋อ น่าจะถูกนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มต่อช่วยกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ
ก็คือชิ้นสีน้ำตาลเนี่ยเป็นหมายถึงชิ้นใหม่ที่จะไปต่อก็เลยไฮไลท์เป็นสีน้ำตาลนะ
ใช่
อืม
อ่า อันนี้นะคะ ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างละ ได้พื้นชั้นสองมา
ใช่
กว่าจะต่อพื้นชั้นสอง
กว่าจะต่อได้ยากมาก
ต้องให้ลงล็อกยากพอสมควรเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบส่วนต่างๆกันอีกนะคะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาเกือบครึ่งทางแล้วนะคะ
นี่เริ่มประกอบกำแพงหลังคาโครงบ้านขึ้นมาได้ต้องค่อยๆทำนะคะ จะมีแบบประกอบอยู่ที่กล่อง
ใช่
แต่มันค่อนข้างยากพอสมควรค่ะ
เดี๋ยวเราค่อยมาแกะอันนี้นะคะ
ค่ะ เดี๋ยวมาเอาชิ้นอื่นชิ้นส่วนอื่นต่อเลยค่ะต้องอ่า ตอนนี้
เราก็ประกอบเกินครึ่งแล้วนะคะ
หลังคาเข้ากับตัวบ้านแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
เออมามากกว่าครึ่งทางแล้วค่ะ โอเค ต้องให้มันลงลงล็อกนะคะยากยากยาก
มันยากเหมือนกัน
ใส่ยาก ให้มันลงกับล็อกมัน
นี่ไง
โอเค ค่ะ เดี๋ยว อ่า ตอนนี้นะคะ ก็ต้องเอาตัวบ้าน
เรากำลังจะเสียบไม้ ต้องเสียบ
สองส่วนเชื่อมต่อกันด้วยการใช้โครงไม้ยาวๆที่เขาให้มา
เสียบเข้าไป
เสียบทะลุเพื่อต่อบ้านสองส่วนให้เข้ามาเป็นบ้านอันเดียวกันนะคะ อันนี้งานงานละเอียดงานยากเลยค่ะ ต้องค่อยๆทำนะคะ กว่าจะเข้าล็อก อ่า เอาไม้แท่งนี้นะคะ ที่เขาให้มาเสียบเชื่อมต่อโครงบ้านสองตัวให้อยู่เป็นชิดกันเป็นการเชื่อมไม้เข้าไปนะคะ
ค่ะ นี่ค่ะ ไม้เสียบ
โอเค อ่ะ ลองหงาย หงายตัวบ้านขึ้นสิคะ อ่า แล้วก็ดันออก อ่า
เป็นแบบนี้ค่ะ
นี่นะคะ เริ่มได้เป็นรูปเป็นร่างเป็นบ้านเดี่ยว
แต่ยังไม่ได้ใส่เลย
มีสองส่วนนะคะ
ใช่
อ่า ต่อมาเราก็มาต่อพวกองค์ประกอบต่างๆนะคะ น้องเอย่าดูซิมีระเบียงอันอื่นอีกไหม
ใช่
เราก็มาต่อระเบียงพวกอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ
ค่ะ
เพื่อให้บ้านเป็นรูปเป็นร่าง อ่า ได้แล้วนะคะ
ใช
อ่า เราจะมีตัวไหนอีก
่
อ่า นี่เราก็ต่อบันไดแล้วก็เสาหน้าบ้านตรงประตูหน้าบ้านเข้ากับตัวบ้านนะคะ
ประตู ใช่
เอาให้เข้าล็อกค่ะ
ใช่
อ่า เราก็ประดับตกแต่งประตูหน้าบ้านนะคะ
ตรงประตู
เป็นอันนี้ที่มาถึงขั้นตอนประดับตกแต่งนะคะ โอเค อ่า เราพลาดไปจุดหนึ่งคือลืมประกอบหน้าต่างเข้ากับหลังคาให้เรียบร้อยก่อนนะคะ
เออใช่
ก็เลยต้องถอดหลังคาออกมา เพื่อมาประกอบหน้าต่างให้เรียบร้อยก่อนที่จะใส่กลับเข้าไปอีกทีหนึ่งค่ะ
ใช่เราลืมนะคะ
อืม วันนี้ป๊าป๊าไปยังมาช่วยนะ เอ่อ ไม่รู้ว่ามันตรงจุดไหนที่มันผิดพลาดโอเค
เป็นไงได้แล้ว
ได้แล้วหน้าต่างหนึ่งบานนะคะ อันนี้ หน้าต่าง บานที่สองนะคะ
ใช่โอ้ย
ยากเลยค่ะ หม่ามี้ไม่สามารถต้องรบกวนให้ป๊าป๊ามาช่วย หลังจากที่เราประกอบหน้าต่างเสร็จแล้ว มันจะมีน็อตกับสกรูตัวเล็กๆนะคะ
ใช่นะคะ
ให้เรามาขันน็อตให้แน่นนะคะตรงนี้ เพราะว่ามันจะได้ไม่หลุด เขาทำมาค่อนข้างละเอียด ทุกจุดจะต้องลงล็อกและบล็อกกัน เอ่อ ลงล็อกบล็อกมันตามนั้นทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้ต้องขันน็อตด้วยนะคะ กว่าจะประกอบเสร็จ <laughs> งานละเอียดเลยค่ะ
นานมาก
อ่าแล้วก็มาถึงส่วนประกอบตกแต่งของบ้านนะคะ
ตรงนี้มันก็มีให้
เป็นวัสดุชิ้นนี้นะคะ ด้านหลัง ถ้าจะให้ติดแน่น
ต้องขันน็อต
ก็ต้องขันน็อตตามรูนี้ให้ถูกต้องนะคะ ไม่งั้นวัสดุจะหลุดค่ะ
ใช่
อันนี้เป็นงานละเอียดนะคะ แม้กระทั่งจุดเล็กๆบนหน้าต่างบันไดบ้านอะไรอย่างเงี้ย เขายังจะต้องให้องค์ประกอบเรามาต่อให้ถูกต้องด้วย
ใช่เหมือนจริงมากค่ะ
อืม โอเค อย่างเงี้ยนะคะ สวยมากเลยค่ะ อ่า ตอนนี้นะคะ เราก็เป็นรูปเป็นร่างเป็นบ้านจริงๆแล้วค่ะ เอาบันไดวางไว้ตรงนี้นะคะ
ใช่
เหลือแต่พวกของตกแต่งต่างๆ น้องไอย่าไปเอาของตกแต่งมา
แต่ที่จริงเราต้องซื้อแยกแบบนี้ด้วยนะ
อ่าเขาจะมีของตกแต่งน่ารักเยอะแยะเลย เดี๋ยวเราจะวางของตกแต่งเข้าไปในบ้าน แล้วก็จะไปซื้อพ็อปอื่นมาเพิ่มนะคะ ทำเป็นห้องน้ำห้องนอนอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่
อันนี้วันสำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวต่อบ้านของ Sylvanian Family แค่นี้นะคะ อ่า บ้านของ Sylvanian Family นะคะ นี่หน้าบ้าน อ่า เราไปดูด้านในบ้านกันนี่ตัวบ้านข้างบนมีโต๊ะอาหาร
อันนี้คือมันยังไม่ครบนะคะเดี๋ยวเราจะไปซื้อมา
เออ นี่ก็เป็นบ้านเขา และนี่น้องย่าทำเป็นห้องครัวมีหลังคามีบันได
ใช่ปิด
อันนี้เป็นพ่อแม่กระต่ายนะคะ
ห้องครัวนี่ก็เปิดไฟได้นะคะ
อ่า เปิดไฟดูสิ สวยงามมากเลยค่ะ
ใช่
เดี๋ยวเราต้องไปซื้ออุปกรณ์ตกแต่งให้บ้านเขาสมบูรณ์กว่านี้นะคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้ประกอบบ้านของ sylvanian เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวถ้าเรามีอุปกรณ์ใหม่ๆ
ค่ะ
มีพ็อปอื่นๆมา เราจะมาอัปเดตเพื่อนๆอีกทีนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Aya Club Channel ด้วยนะคะ